สำหรับ ปัญหาธรรมะในวันนี้ ก็มีผู้ถามมา บอกว่าผมยังค้างอยู่ตรงที่ไม่รู้สึกอะไร แต่ก็รู้ทุกอย่างได้ยินทุกอย่างแต่ก็อยู่ในสมาธิ คือขณะที่เรากำลังเจริญสมาธิ นะแต่หูตาว่าถ้าตาเราหลับแล้วตาก็คงจะไม่รับเรื่องอะไรแต่หูนะ มันย่อมได้ยินเสียง ต้องข้ามจุดนี้ยังไงครับ คือสมาธิที่เราเห็นเนี่ยได้เป็นคณิกะสมาธิแล้วเนี่ยเป็นสมาธิธรรมชาติเป็น เอกคตาจิตย่อมรับเรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยมีพื้นฐานของ คณิกะสมาธิ ที่มีตนเป็นนิกรที่พึ่งเนี่ยเป็นหลัก ก็เรียกว่า มีเหตุมีผล เราทำมาถึงจุดนี้เนี่ยเราสามารถแววไวรับ ไอ้สิ่งเหล่านี้ได้ยินแต่ไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นอุปจาระอัปปนาสมาธิสมาธิที่ลึกเข้าไปแล้วเนี่ย จิตมันถูกอุเบกขาเอกคตาจิตยังคณิกะสมาธิเป็นเอกคตาจิตเฉยๆแต่สามารถรับเรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกาย ใจอะไรแต่มีอะไรรับรู้แต่ก็อยู่ในภาวะที่มีสติ มีสมาธิระดับคณิกะสมาธิซึ่งอยู่ภายใน อยู่ในส่วนของฐานจิต รูปกระทบตาอะไรสามารถถ้าเราจะเดินเราเดินสาย นะสายจิตเจโตสมาธิแล้วเข้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเรื่องกระทบตาก็เข้ามาสู่ใจใจมันก็จะอยู่ในภาวะที่ความสงบ นะสงบมีอารมณ์ที่สงบแต่ก็อาจจะมีการไหวจากการกระทบทางตาแล้วก็ จักขุวิญญาณก็คือจิตที่นี้หน้าที่ในการเห็นนำเข้ามารายงานที่ใจ นะอาจจะมีการกระทบแล้วก็มีการกระเพื่อมภายใน แต่เป็นแนววิชาใจเต้นก็เมื่อก็รู้ แต่แล้วก็อยู่ระหว่างเจโตกับปัญญาเนี่ยนะมีอุปโตภาควิมุตติเนี่ยรูปกระทบตาปุ๊บเนี่ยมันก็จะสะเทือนมาถึงจิตมีใจเต้น แต่แล้วอารมณ์มันเปลี่ยนเหมือนน้ำที่นิ่งอยู่เราเอาเคลื่องอะไรลงไปในน้ำมันก็ยังมีการกระเพื่อม หรือเราเปิดลำโพงดังๆหรือทำคลื่นความถี่สูงๆไปใกล้ๆน้ำเนี่ยมันก็จะอาจมีการกระเพื่อมมีการกระทบ หูก็เหมือนกันจมูกลิ้นกายนะก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจริญในทางเจโต นะพอเราผ่อนมาเป็นคณิกะสมาธิเนี่ยเห็นรักษาจิตผู้มีปัญญาพึงรักษาจิต อะไรมากระทบเนี่ยย่อมจะไหวเข้าไปถึงใจกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายเข้ามันก็เข้าไปถึงใจ แนวสัมปชัญญะก็อะไรกระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายก็เข้าไปถึงใจเต้น มีใจเต้นในทรวงอกเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลง จากความสงบมาเป็นความที่เรียกว่าคลื่นความถี่ เกิดขึ้น นะกระทบไปถึงใจ แล้วบอกกันเนี่ยค้างอยู่ตรงที่ไม่รู้สึกอะไรเลยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยสมมติเราเข้าไปถึงตัวรู้แล้วเราอาจจะหนักไปทาง นะมีอำนาจของอุปจาระอัปปนาสมาธิแล้วเนี่ยสมาธิมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่มากระทบภายนอก มันได้แค่รู้เฉยๆได้ยินรู้เฉยๆแต่ก็มีสมาธิอยู่ แต่อยากจะข้ามจุดนี้เราต้องประกอบเหตุ เราต้องประกอบเหตุ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปถึงตัวผู้รู้แล้วเรานิ่งเราเฉยใครมาด่าก็ไม่โกรธอะไรก็ไม่โกรธ คนที่มีบารมีคู่เคียงกันอย่างสมมติว่าเคยมีโยมท่านหนึ่งอธิบายบอกว่าโอ้หนูบรรลุ ถึงระดับฌานชั้นสี่อะไรเงี้ย อะไรก็รู้ทุกอย่างใครมาด่าก็ไม่โกรธ พอสามี นะแย่ก็มาหน่อยหนึ่งปรี๊ดแตกเลย มันต้องคนมีสิ่งที่มากระทบนี่ที่ มีขีดความสามารถ มีบารมีใกล้เคียงกัน นะมีสภาพมาร ที่มากระทบมันสูงกว่า กิเลสที่มันอยู่ในตัวเราก็เกิดความกระทบกระเทือนได้ ฉะนั้น การที่จิตสงบที่เป็นอุเบกขาเอกตาหรือรักษาจิตจิตที่เสวยอุเบกขาอยู่ถึงจะเป็นอารมณ์ที่ผ่อนวางออกมาแล้วแต่มันมีอุเบกขาหล่อเลี้ยงอยู่เนี่ย มัน คล้ายๆว่าถูกมารตัวสูงๆมากระทบ แล้วทำให้เกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็กิเลสมันมีอยู่แล้วราคะโทสะโมหะมันยังไม่ได้เป็นผู้เป็นพระอริยบุคคลอะไรเนี่ยถึงเป็นโสดาบันก็ยังมีราคะโทสะโมหะเนี่ยสกิทาคาเนี่ยเบาบางลง ถ้าอนาคามีการรูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาเนี่ยอันนี้อนาคามีเนี่ยสมาธิทรงตัว นะไม่ค่อยยุ่งเรื่องของกามไม่ยุ่งถึงเรื่องทั้งโลกแต่ส่วนมากเป็นผู้ไม่มีบ้านไม่มีเรือนก็ทรงเป็นผู้ทรงสมาธิ นะถ้าเป็นพระก็ชอบอยู่ป่าอยู่หาความสงบหรือเข้ากรรมฐานไม่ค่อยยุ่งเรื่องภายนอก ไม่สนใจในลาภยศอะไรเท่าไหร่ จนกระทั่งโน่นแหละแต่สำเร็จพระอรหันต์แล้วตัดอุปทานได้แล้วก็ผ่อนมาเป็นปกติ วิธีการที่จะข้ามจากจุดนี้ไม่ยาก ถ้าสมมุติเราถึงตัวผู้รู้แล้ว นะเรายกจิตสู่พระไตรลักษณ์ให้ได้เพื่อ ก็เรียกว่าอาตาปีมีความเพียรในกิเลสเร่าร้อนมีสัมมัญญาสัมปชาโนคือมีสัมมัญญะ ก็คือความรู้สึกนั่นเองแล้วสติมาคือมีสติสติอยู่กับความรู้สึกก็ดูใจเต้นนั่นเอง ใจเต้นถึงจะเป็นฐานกายเนี่ยแต่ใจมันก็อยู่กายที่ไหนสติอยู่ที่ไหนก็จิตอยู่ที่นั่นเพราะนั้นนามธรรมที่ปรุงแต่งออกมาเป็นนามเนี่ย นะถ้ามันมีการเคลื่อนไหวสั่นไหว เหมือนกับคนเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันสั่งสมกองกิเลสไขมันก็ ไอ้เลือดลมก็เดินไม่ดีไอ้อวัยวะส่วนใดที่ไม่ค่อยใช้งานมันก็ค่อยรีบผอมลงไปเล็กลงไป แต่ถ้าเราได้ออกกำลังกายเนี่ยเลือดสูบฉีดดีแล้วไขมันที่มันรอมันอยู่ในร่างกายมันถูกเผาผลาญอยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันถูก น้ำที่มันถูกน้ำแรงๆดันที่ผิดปกติเนี่ยมันก็จะไปทะลวงไอ้พวกขี้สนิมอะไร ได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการเคลื่อนไหวก็เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้เมื่อมันโปร่ง เพราะฉะนั้นเราดูใจเต้นให้ดูใจเต้นถ้าใจเต้นยังไม่เห็นก็ออกกำลังกายให้ออกกำลังกายแล้วแต่เดี๋ยวมันก็เต้นพักหนึ่งมันก็หายไป นะ ก็มีอย่างเดียวคือเราดูไอ้ตอนท้องว่างๆ นะจะเป็นก่อนตอนตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆหรือว่า เราปฏิบัติมานานแล้วรักทรงอารมณ์มานานแล้วมันตึงเครียดภายในมากละเอียดมาก นะ มันอาจจะมีน้ำย่อยออกในกระเพาะหรือเจ็บหลังปวดหลังเราก็ดูที่ปวด ลักษณะนั้นน้ำย่อยออกในกระเพาะหรือมันมีการสั่นละลิกละลิกในทรวงอก หรือถ้าเป็นอิริยาบถนอนเราก็ดูไอ้นั่นเลยดูไอ้ สภาพชีพจรเต้นในหัวสมองเรา ยังเป็นตัวทะลุทะลวงอย่างดีถ้าเรารักษาอารมณ์ให้ต่อเนื่องก็ เพราะนั้นเราต้องมีอาตปีมีความเพียรในกิเลสแล้วร้อนทำกิเลสทางไงถึงจะเล่าร้อน ก็เหมือนกับว่าถ้ามีอารมณ์ภายนอกสูงๆมารตัวสูงๆมากระทบเนี่ยทำให้ไออุเบกขาเอกคตาจิตของเราเนี่ยมันแตกออก นะราคะโทสะโมหะมันก็ยังมีอยู่มันก็เลยโผล่ขึ้นมา กิเลสมันเล่าร้อน หรือไม่งั้นก็ถ้าเราทำเอง ภายนอกเราสกัดออกหมดแล้วสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายเราจะเล่นเรื่องใจละ นะปฏิบัติเรื่องใจละก็เจริญสติอยู่กับความรู้สึกเพราะว่าเรารู้แล้วความรู้สึกเนี่ยจะไปเขี่ยทำให้เกิดกิเลสเล่าร้อนขึ้นมามัน พอเราดูใจเต้นมันจะแน่นหน้าอกเครียดศีรษะแล้วก็ตกใจง่ายจิ้งจกร้องก็ตกใจใครมากระทบกระเทือนอารมณ์ไม่ดีนี่ก็เหมือนกับโมโหง่าย <laughs> วิปัสสนาขี้โกรธ <laughs> สมถะขี้ขอวิปัสสนาขี้โกรธนะภาษิตเขาที่เขาคุยกันมา ก็นี่เราดูแล้วก็ดูที่ใจเต้น ดูความรู้สึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะแน่นหน้าอกเครียดศีรษะพอสติมันอยู่กับใจเต้นก็จิตก็อยู่ตรงนั้น พองวดมากเข้ามากเข้ามากเข้าเหมือนไม้สีขีดไฟสีมากเข้ามันก็ร้อน กิเลสมันก็เลยได้เล่าร้อนพอมันถูกความร้อนเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูจนกระทั่งให้ละเอียดเข้าไปเหมือนกับดูไอ้ตอนท้องว่างๆหรือว่าเราทำอารมณ์ต่อเนื่องมานานแล้วมันแน่นเครียดภายในเราก็ดูสั่นละลิกภายในช่องท้องหรือในทรวงอกของเราหรือดูใจเต้นของเรา เพราะในการปฏิบัตินี้ปฏิบัติทั้งมันอัจฉตาเป็นไปภายในพหิทธาวาเป็นไปภายนอกคือที่กายนอกกายในจิตนอกจิตในเวทนานอกเวทนาใน ธรรมนอกธรรมในอะไรเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันไปหมด ถ้าเราดูแล้วมันไม่ผ่าน เราก็ต้องทำมีฉันทะมีความพอใจที่จะกำหนดอย่าทิ้งหลัก เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในหลักเนี้ย ทันใดทันหนึ่งก็ได้แล้วท่านมีสัมปชัญญะมีสติ มันจะได้เข้าไปทำลายการยึดมั่นถือมั่นถ้าเรากำหนดฐานกาย เวทนา จิตธรรมภายนอก มากมันก็เข้าไปข่มทับทำให้เห็นไม่เห็นสภาวะ การก้าวหน้าถ้าเราทน มีความเพียรที่กำหนดในฐานภายนอกเนี่ย